สหพันธ์การขนส่งทางบกนะคะก็บอกว่าพร้อมที่จะปรับลดค่าขนส่งตามราคาน้ำมันดีเซลค่ะขอรัฐเนี่ยปรับลดราคาขายปลีกดีเซลลงอีกนะคะมองว่าราคาที่เหมาะสมไม่ควรจะเกิน สามสิบ บาทต่อลิตรค่ะ นายอภิชาติไพรรุ่งเรืองประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยบอกว่าผู้ประกอบการขนส่งพอใจค่ะที่คณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือกบน.ปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลลงเป็นครั้งที่สองอีกห้าสิบสตางค์เหลือ สามสิบสามบาทเก้าสิบสี่สตางค์ต่อลิตรมีผล ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้หลังจากปรับลดรอบแรกไปแล้วเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลังจากที่ยืนราคาไม่เกิน สามสิบห้า บาทต่อลิตรมาตลอด เจ็ด เดือนนะคะ ในข้อตกลงระหว่างผู้ประกอบการขนส่งและลูกค้าระบุชัดเจนว่าทุกการลดลงของราคาน้ำมัน หนึ่ง บาทต่อลิตรจะลดค่าขนส่งแต่อาจจะยังไม่ได้ปรับลดลงมาสู่ระดับปกติโดยในข้อตกลงกับลูกค้าจะปรับขึ้นลงค่าขนส่งเป็นขั้นบันไดประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกมองเช่นเดิมนะคะว่าราคาน้ำมันดีเซลที่เหมาะสมควรอยู่ที่ สามสิบ บาทต่อลิตรหากรัฐบาลดึงราคาลงมาอีกได้จะบรรเทาความเดือดร้อนให้ทั้งภาคขนส่งและผู้บริโภคแต่ก็เข้าใจรัฐบาลค่ะที่ยังไม่สามารถปรับลดราคาดีเซลลงมาได้มากกว่านี้เพราะต้องนำเงินนำส่งเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่ยังติดลบอยู่กว่าแสนล้านบาท เช่นเดียวกับนายธนิตโสรัตน์นะคะรองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการและอุตสาหกรรมไทยบอกว่าการปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลเหลือไม่เกิน สามสิบสี่ บาทต่อลิตรไม่ส่งผลต่อต้นทุนขนส่งและไม่ได้ทำให้สินค้าราคาสินค้าเนี่ยปรับลงตามเพราะว่าช่วงที่ดีเซลปรับขึ้นราคาสินค้าก็ไม่ได้ปรับขึ้นเพราะการแข่งขันของภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมรุนแรงต้องใช้กลยุทธ์ราคามาช่วยทำตลาดด้วยค่ะ